สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com นะครับผมวันนี้เรามาในหมวดของอะไร นี่เลยครับ เป็นเมาส์นะครับ OKER G สองสองศูนย์ นะฮะ จุดเด่นคร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือดีไซน์นะครับ ตัวนี้ดุดันมากๆเลยเป็นสีดำด้านๆเลยนะครับ ผมจะบอกให้นะฮะตัวนี้ลองแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือลื่นนะครับ เล่นได้ไม่มีสะดุดนะครับ สั่นได้ลื่นมากแล้วก็มีไฟให้ด้วยตั้งสี่สีนะครับจุดเด่นคร่าวๆยังขนาดนี้ด้านในจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้าแล้วนะครับสำหรับ OKER G สองสองศูนย์ นะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวโชว์ดีไซน์กันก่อนนะครับ ดีไซน์จะสวยขนาดไหนดูกันชัดๆครับผม นี่นะฮะ ด้านข้างนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะฮะ ด้านในนะครับสวยงามใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วว่ามันดำด้านนะครับ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกเราจะแนะนำปุ่มกันก่อนนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันนะครับ เป็นพื้นฐานของเมาส์เลยนะครับ ซ้ายขวาตรงกลางนะครับ ตรงนี้เป็นสี่แล้วก็เดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ สมมุติเวลาเข้าเบราว์เซอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็รวมเป็นทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันนะครับ ดี พี ไอ สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ ระดับในบ้านนะครับ ก็ตั้งแต่ แปดร้อย ถึง สามพัน นะครับ ก็คือช้าปานกลางเร็วแล้วก็เร็วมากนะครับ ก็เป็น ดี พี ไอ ทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกันนะครับ มีไฟทั้งหมด สี่ ระดับเหมือนกันนะครับ ก็คือปรับ ดี พี ไอ ไฟก็จะเปลี่ยนไปด้วยโดยการกดที่ปุ่ม ดี พี ไอ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ สีก็ยังมีสี่สีครับ เขียว ขาว แดง แล้วก็น้ำเงินกลับมาเขียวนะครับ สีก็ใช้ได้เลยนะครับ เข้ากับตัวสีที่เป็นดำด้านเลยนะครับ ส่วนวัสดุนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแข็งนะฮะ แล้วก็เป็นสีด้านด้วย ตรงนี้ผมชอบมากนะครับ นี่นะฮะ ดูนะครับ แล้วก็สายเป็นสายยางนะครับ ไม่ใช่สายถักนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นสายยาง แล้วก็พอร์ตเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวพอร์ตก็เสียบไว้ที่คอมพิวเตอร์นะครับ รายละเอียดทั้งหมดมีเพียงเท่านี้สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ ความลื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผม test ให้ดูแล้วครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้ก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ในเว็บ ok to home dot com เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook แล้วก็ ไลน์ ก็อยู่ด้านล่างนะครับ เข้ามาคุยกันได้นะฮะ แล้วก็สนใจเข้าไปคลิกดูกันได้ครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ